สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งาน หนึ่ง คัน รถสวยสภาพงามจัดครับ ไม่เคยชนกับ Toyota Corolla Altis นะครับ เครื่อง พันแปดร้อย ตัวท็อปปี สองพันเก้า นะครับ รถบ้านแท้แน่นอนนะครับ คันนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ สีสวยเงางามเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ นี่นะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แม็กสิบหกยางดอกเต็ม ไปใกล้ไปไกลไปได้ทั่วไทยเครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใครเครดิตดี จัดเกินเหลือเงินกลับบ้าน สี่หมื่น ได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครสนใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยสภาพดีภายในงามๆนะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ เบาะหนังสภาพงามมากๆนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานชอบอัลติสนะครับ ไว้ใจได้เรื่องความทนทาน ดูแลง่ายอะไหล่มีได้ทั่วไปหาได้ใช้สบายใจแน่นอนนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามพันเจ็ดร้อย โดยประมาณผ่อน ห้า ปีนะครับ ผ่อน ห้า ปีได้ครับ ใครสนใจนะครับ โดยประมาณแบบนี้นะครับ เน้นใช้งานสวยๆ ทนทานดูแลง่าย กว้างขวางนั่งสบาย อึดถึกทน ใช้ได้ทั่วไทยไปได้ทั่วไทยแน่นอนนะครับ นี่นะครับ หนึ่งจุดแปด จี Auto น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส สีดำดุแบบนี้นะครับ เงาวับเลยครับ เคลือบ มาให้สวยๆ ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวนะครับ บอกเลยครับ ราคาสภาพแจ่มมากๆนะครับ คันนี้ หนึ่งจุดแปด ออโต้ ตัวท็อปสุดปี สองพันเก้า นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ หาเอาไปใช้งานมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสภาพดีประวัติชัด ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส อัลติสเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแน่นอนครับ เรื่องความทนทานไว้ใจได้ดูภายในนะครับ สวยมากๆนะครับ คันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เบาะหนังสภาพดี มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับ รับรองโดนแน่นอนนะครับ จะสดจะผ่อนรีบพิจารณารีบเตรียมตัว ใครอยู่ใกล้มินบุรี มาเช็คมาชมนะครับ อยู่บ้านไกลต่างจังหวัดนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ รถสวยเดิมไม่เคยชนนะครับ การันตีว่าไม่เคยชน ไมล์แท้ สองแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ สองแสนหกหมื่น กิโลเมตร สำหรับอัลติสถือว่าชิวๆครับเพราะว่าทนและดูแลง่ายครับ คันนี้ดูแลมาดีมากๆครับ ไม่เคยชนนะครับ การันตีไปเลย ไม่เคยน้ำท่วม เป็นรถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ ใครถามว่าเป็นแท็กซี่มาก่อนหรือเปล่า จับตีมือเลยนะครับ เอาเป็นว่าชัดเจน ครบเครื่อง บอกแล้วว่าสวยจริงคันนี้สภาพดี เอาไปใช้งานได้เลยครับ ทนทาน สวยๆเลยครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับใกล้ขับไกล ขับได้ทั่วไทย ขับไปไหนก็ไปได้ครับ